สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊หยกทางเพจ English baanjayyoke อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เจ๊ก็มาพร้อมกับสาระน่ารู้ดีๆค่ะ ซึ่งหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด -19 นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแอบ panic เบาๆนะคะกำลังรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นนะคะ เชื้อกระจายไปเต็มประเทศแล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องของการกักกันตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องของการอธิบายความเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโคโรนาไวรัสนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่การกักกันตัวก่อนเลยนะคะ เจเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินหรือว่าได้เห็นคำศัพท์คำนี้แล้วล่ะคำว่า quarantine ที่แปลว่ากักกันตัวใช่ไหมคะ เออวิธีการจะบอกคนอื่นว่าเฮ้ย ฉันกักกันตัวเอง 14 วันเนี่ย จะพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้แบบนี้เลยนะ I am on a 14-day quarantine. I am on a 14-day quarantine อันนี้ก็คือแปลว่าฉันเนี่ยกักกันตัวเองเป็นระยะเวลา 14 วัน หรืออาจจะใช้ในประโยคอื่นๆได้นะ เช่น The people who just came back from Japan need to be under quarantine for 14 days to contain the spread of coronavirus ซึ่งก็จะแปลว่าเฮ้ยคนที่เพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจำเป็นจะต้อง under quarantine คืออยู่ภายใต้การกักกันตัวเองเป็นเวลา 14 วัน เพื่อควบคุมไม่ให้เชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยมันแพร่กระจายออกไปนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราอาจจะพูดเป็นประโยคอื่นไปเลยที่ไม่ต้องใช้คำว่า quarantine ก็ได้นะ เช่นบอกว่า I am socially distancing. I am socially distancing ก็คือ distance เนี่ยมันแปลว่าอยู่ให้ห่างไกลใช่ไหมจากการ socially จากการเข้าสังคมก็คือบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยควรจะอยู่ให้ห่างไกลจากการเข้าสังคมก็คือเรากักกันตัวเองแหละไม่อยากจะอยู่ใกล้ใครและไม่อยากจะอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ I am socially distancing นะอ่ะนี่ก็คือประโยคที่เราสามารถใช้ในการพูดเรื่องการกักกันตัวเองได้นะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการบอกแบบว่าอาการเจ็บป่วยนะแบบเฮ้ยพอเวลาติดเชื้อโคโรนาไวรัสเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบว่าเป็นไข้ครั่นเนื้อครั่นตัว หายใจติดขัดหายใจลำบากอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงกันบ้าง เดี๋ยวเริ่มที่อาการแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ อาการที่เป็นไข้เนาะเวลาที่เราเป็นไข้นะคะ เราก็จะบอกว่า I have a fever. I have a fever. ซึ่งถ้าสมมติว่าประธานเป็นคนอื่น เช่นเป็นทอมเป็นสุดาอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนจากคำว่า have เป็น has เท่านั้นเอง เช่น Tom has a fever. Tom has a fever คือทอมเป็นไข้นะ ต่อไปเนี่ยก่อนคนเราจะมีไข้ก็อาจจะเป็นอาการแบบว่าครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า feverish. Feverish นะคะ ก็คือจะเป็น adjective และแปลว่าครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกคล้ายจะเป็นไข้นะคะ ยกตัวอย่างการใช้ในประโยคเช่น I feel feverish. I feel feverish คือรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว หรืออาจจะบอกว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย คือเหมือนแบบไม่ค่อยสบายตัวรู้สึกไม่ค่อยดีนะ เช่น I don't feel well. I don't feel well ก็คือรู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยบางคนมีอาการไอใช่ปะไอก็เลยใช้คำว่า a cough เวลาเข้าประโยคก็จะบอกว่า I have a cough.
I have a cough หรือบางคนเนี่ยอยากจะเจาะจงไปอีกว่าเฮ้ย ฉันไอแบบแห้งๆแบบ <laughs> ไอแห้งๆไม่มีเสมหะ เราก็จะเติมคำว่า dry เข้าไปนิดนึงเป็น I have a dry cough. I have a dry cough อย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนไอมากไอไม่หยุดเลยไอจนแบบเจ็บคอใช่ไหมเราก็บอกว่าเออเจ็บคอจะพูดยังไงใช่ไหมคะ I have a sore throat. I have a sore throat ก็คือฉันเนี่ยอาการเจ็บคอ หรือแบบโอ้โห เจ็บคอก็แล้วไอไอมากไอไม่หยุดเลย ฉันหยุดไอไม่ได้ ก็บอกเขาไปค่ะว่า I can't stop coughing. I can't stop coughing ก็คือฉันเนี่ยไม่สามารถจะหยุดไอได้เลยนะคะ Can't stop coughing โอเคค่ะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะอธิบายว่าเราเนี่ยมีอาการหายใจติดขัดเนี่ยจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไงนะคะ เราก็จะบอกว่า I have shortness of breath. I have shortness of breath. ส่วนถ้าเราจะบอกว่าเราเนี่ยหายใจลำบากแบบฮือฮือฮือหายใจลำบากนี้นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนคำศัพท์นิดนึงค่ะ เป็นคำว่า I have difficulties in breathing. I have difficulties in breathing นั่นเองจ้า เพราะฉะนั้นก็หวังว่าความรู้ในวันนี้เนี่ยพอจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ หลาย ๆ คนได้เอาไปใช้พูดใช้สื่อสารได้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เจด้วยแล้วก็อย่าลืมนะว่าเจเนี่ยมี YouTube แล้วนะคะ ชื่อว่า Learn English with หยกนั่นเองฝากเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งให้เจนิดนึงนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าดูแลตัวเองด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย